ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้ ท่านนายกอัครเดชทองใจสดนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ก็มอบหมายให้ผมณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะเขตพื้นที่อำเภอหล่มสักนะครับท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลปากดุกนะครับท่านกำนันตำบลปากดุก วันนี้เราก็ออกมาดูนะครับมาติดตามการแก้ไขปัญหา นะซึ่งทางตำบลปากดุกนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่เป็นพื้นที่รับน้ำนะครับในหน้าน้ำ นะก็ถนนอาจจะมีการชำรุดนะแล้วก็การสัญจรอาจจะไม่สะดวก ซึ่งตรงนี้เองนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็ร่วมกับทางอบต.ปากดุกเนี่ย ก็ได้มาร่วมกันในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับ นะโดยเฉพาะ การขนถ่ายพืชผลทางการเกษตรนะครับ เพราะปากดุกนั้นก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่เป็นพื้นที่ที่มีการผลิตผัก นะฮะออกจำหน่ายนะเป็นจำนวนมาก นะซึ่งวันนี้ก็ได้เข้ามาดำเนินการนะครับถนนสายนี้ก็จะเป็นสายบ้านโคกแก้วนะฮะ เข้ามาดำเนินการทั้งหมดระยะทาง 3,500 เมตร นะครับอันนี้ก็จะมาเป็นการเกรดบดอัด นะอันนี้ก็เพื่อที่จะ บรรเทานะครับความเดือดร้อนนะครับของพี่น้องประชาชน นะในการสัญจรนะครับหรือว่าการขนถ่ายพืชผลทางการเกษตร นะซึ่งก็เป็นภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับร่วมกับอบต.ในพื้นที่ ในการที่เราจะไปช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับผมสนิทจันทร์สอนครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากดุกนะครับวันนี้ นะครับทาง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านอัครเดชทองใจสดนะครับได้นำรถ มาเกรดอัดบดนะครับถนนสายโคกแก้วนะครับหมู่ที่1ตำบลปากดุกนะครับ ทางตำบลปากดุกก็ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่าน ให้ความเมตตาและอนุเคราะห์นะครับของตำบลปากดุกเรานะครับซึ่งถนนสายนี้เส้นนี้นะครับเป็นถนนเศรษฐกิจ นะครับหลังจากที่ ทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วชาวบ้านของตำบลปากดุกก็จะมาขึ้นทำสวนผัก นะครับ กะหล่ำปลีกะหล่ำดอกพริกมะเขือนะครับที่โคกแก้วนี้นะครับแต่ถนนหนทางแต่ก่อนนั้นเป็นหลุมเป็นบ่อมากนะครับวันนี้นะครับทางท่านนายกอบจ.นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้นำรถเกรดมาบดอัดนะครับทีมงานของช่างและวันนี้นะครับก็ ให้ท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มาร่วมเปิดโครงการนะครับของ ทำถนนสายโคกแก้วหมู่ที่ 1 ตำบลปากดุกในวันนี้นะครับ ทางกับผมนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลปากดุก ก็ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างมากนะครับ ที่ท่าน อนุเคราะห์นะครับ แล้วก็ ให้ความเมตตานะครับที่นำรถ เครื่องจักรมาทำถนนสายโคกแก้วในวันนี้นะครับกับผมขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ ครับขอขอบคุณมากครับ